ก่อนจะถึงปีใหม่นะคะ คุณครูจะพาเพื่อนๆมาร่วมชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยเสมอดาวจังหวัดน่านนะคะ และมาร่วมชมบรรยากาศสวยงามกันนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิ สิบ องศาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่ดอยเสมอดาว อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะคะ ค่ะบรรยากาศสวยงามมาก เวลาขณะนี้หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะคะ อุณหภูมิปกติตอนนี้ที่ดูก็คือ สิบ องศาค่ะ ด้านหลังของคุณครูนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะคะ ดอยเสมอ ดาวค่ะวนอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ มาร่วมกันสัมผัสบรรยากาศ ตอนนี้กี่องศาแล้วคะน้องเปิ้ล
ตอนนี้สิบองศา
สิบ องศากี่โมงแล้วคะตอนนี้
หกโมงกว่า
หกโมงกว่าพระอาทิตย์กำลัง จะพ้นอีกมุมหนึ่งนะคะ เราจะได้เห็นพร้อมๆกันก็คือทั้งพระอาทิตย์และก็พระจันทร์ค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่พระจันทร์ดวงนี้เลยค่ะนี่วันนี้เราโชคดีมากเลย เราได้เห็นทั้งพระอาทิตย์และก็พระจันทร์ค่ะ เห็นพระจันทร์ไหมคะนี่ นี่เห็นไหมคะโน่นนู่นพระจันทร์สวยมากเลยค่ะนี่ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราอยู่บ้านเราก็เห็นนะคะ มากันได้ นี่คณะของพวกเรา ไม่เคยเห็นพระจันทร์กัน อุ้ยสวยจริงๆเลยพระจันทร์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างน้องเปิ้ล
หนาวค่ะ
หนาว แต่ก็คุ้มใช่ไหม ฮะคุณติ๋มคุ้มไหมที่เรามาคราวนี้ นั่นดูสิมือถือกล้องมาสั่นอยู่ คุ้มไหมคะ มือสั่นเลยใช่ไหมเราอยากจะกลับบ้านไปเอาเสื้อมาใหม่เนอะ
ใช่
เรียบร้อยค่ะ ไปลูกไหมคะ อันนี้คู่นี้นะคะ อืม
นี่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 
นาน นานทันสมัยด้วยนะเนี่ยเกษียณนะคะเนี่ยเกษียณนะคะ เหลือสิบหกเอง สิบองศาค่ะ จนแล้วนะคะพระอาทิตย์จนขึ้นแล้วนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ นี่ค่ะ จะขึ้นตรงด้านหลังของคุณครูเนี่ยค่ะ นี่ อุ้ยหนาว ด้านหลังคุณครูเห็นไหมทะเลหมอก ทริปจังหวัดน่านจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ ที่เรามา ร่วมชมบรรยากาศที่สวยงามยามเช้า มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะว่านี่ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ค่ะด้านหลังของเราเนี่ยนะ ค่ะพระอาทิตย์สวยมากเลยค่ะ เราอยู่บ้านก็ไม่สวยขนาดนี้ เราต้องมาถึง ดอยเสมอดาวค่ะ นี่จากสุพรรณมาถึงน่าน ตอนนี้เราก็ให้คนอื่นได้เข้าไปชมบ้างนะคะเราเราจองพื้นที่ไปเยอะแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หลบมาอยู่นี่แล้ว คุณครูจะให้ดูด้านหลังคุณครูนะคะ เห็นไหมคะ หินก้อนนี้ หินอะไรนะคะ คุณติ๋ม หัวสิงค่ะ ผาหัวสิงนะคะ ค่ะ ด้านนี้ ด้านนี้ของคุณครูนะคะ ดูสิ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ บรรยากาศเคยมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สวยอย่างไรก็สวยอย่างนั้นค่ะ สวยเหมือนเดิม อากาศหนาวเหมือนเดิม ผู้คนมากเหมือนเดิมค่ะ แต่เรามาเหมือนมาย้อนอดีตกันนะคะ ว่าที่ ดอยเสมอดาวนั้นยังมีความสวยงามของธรรมชาติ เต็นท์สวยมากเลยเนาะ มีคนเปล่าน่ะ มี <laughs> ไม่อยากจะเข้าไปนอน <laughs> ปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ